สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เชฟแว่น and มนุษย์เมียนะคะ วันนี้เราจะมาพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูวิธีการในการเตรียมตับนะคะ ก่อนที่เราจะเอาตับสดเป็นตับหมูนะคะ ก่อนที่เราจะเอาไปประกอบอาหารทำอะไรก็ตามนะคะ เราจะต้องมาล้างก่อนนะคะ แล้วก็มีวิธีการเตรียมนะคะ ซึ่งวิธีการล้างตับเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราล้างด้วยน้ำเปล่าธรรมดา พอเราไปประกอบอาหารแล้วมันจะยังมีเลือดออกมาอยู่นะคะ ซึ่งเลือดเนี่ยมันก็จะแบบเหม็นคาวด้วย แล้วก็ทำให้ตับเนี่ยมันไม่น่ารับประทานนะคะ คือบางทีมันก็อาจจะแข็งเกินไป หรือบางทีมันก็อาจจะแบบดูเป็นเลือดเลือดเป็นอะไรเงี้ยเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเตรียมตับกันดีกว่านะคะ เอาล่ะเชฟแว่นเรามีวิธีการเตรียมยังไงคะ
ครับผมอันดับแรกเลยนะครับ เตรียมตับใส่ภาชนะที่จะไว้ล้างนะ ต่อมาตามด้วยนี่ครับผมเกลือ
ซึ่งเกลืออันนี้จะเป็นดอกเกลือนะคะ
ครับผมใส่ไปเลยครับผม สาม
สังเกตดูนะว่าเกลือมันจะเป็นเม็ดใหญ่ๆนะคะเพื่อนๆ มันไม่ใช่เกลือแบบเกลือไอโอดีนที่ขายตามห้างที่มันเม็ดเล็กๆนะ เราใส่ลงไป3ช้อนโต๊ะเลยนะคะ 3ช้อนแกงแหละ 3ช้อนแกงเนาะ
สามช้อนแกงไม่ต้องกลัวเค็มนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต่อไปเราก็ต้องล้างออกให้หมดอยู่แล้ว ต่อมาครับผมตามด้วยนี่ครับน้ำส้มสายชู
น้ำส้มสายชูนะคะ
ครับผม
ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ
ครับผมใส่ไปประมาณ4ช้อนโต๊ะครับ
โอ้4ช้อนเลยเหรอคะ
ครับผม
มันไม่เปรี้ยวเหรอคะ
ไม่เปรี้ยวครับเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ล้างออกให้หมดนะครับ
คือพูดง่ายๆว่าตอนล้างเราก็ต้องล้างรีดเอาทั้งเกลือทั้งน้ำส้มสายชูออกให้หมดนะคะ
ใช่ครับผม
แต่ตอนนี้เราเอาน้ำส้มสายชูไปเป็นตัวเหมือนกับช่วยไล่เลือดที่มันอยู่ข้างในนะคะ
ครับผมขั้นตอนต่อไปก็ครับคลุกเคล้าให้เข้ากันครับผม คลุกไปจนกว่าเกลือจะละลายเลยนะครับ
อันนี้ต้องบอกตรงว่าส่วนตัวแล้วจันไม่ทราบมาก่อนนะคะ ว่าควรต้องใส่น้ำส้มสายชูด้วยนะคะ โดยปกติ เดิมทีแล้วตัวจันเองก็จะแค่ล้างกับน้ำเกลือนะคะ แต่บังเอิญว่าเชฟแว่นทำหมูกระทะให้กินนะคะ แล้วมีตับลงไปอยู่ในเครื่องปรุงหมูกระทะด้วยนะ เราก็รู้สึกเฮ้ยตับมันนุ่มนะคะ แล้วก็ไม่คาวเลยนะคะ ก็เลยบอกให้เชฟแว่นเนี่ยเอาเคล็ดลับมาเผยแพร่ให้กับเพื่อนๆดูด้วยดีกว่านะคะ
ระหว่างที่เรากำลังคลุกเคล้าตับอยู่เนี่ยพยายามบีบให้มันแบบเอาเลือดออกให้หมดด้วยนะ
ต้องบีบมันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมเป็นการไล่เลือดออกมานะ
ไม่ใช่คลุกๆเฉยๆนะ ต้องบีบมันด้วยค่ะ
พอเกลือละลายหมดแล้วนะครับอย่างนี้นะเสร็จแล้วก็เปิดน้ำล้างเลยจ้ะ
อ๋อ ไม่ต้องหมักไว้ใช่ไหมคะ
ไม่ต้องหมักไว้ครับ
ตอนที่เราล้างเราก็ต้องบีบมันด้วยนะคะ
ใช่ครับล้างไปเรื่อยๆเลยนะครับล้างจนกว่าน้ำมันจะใสเลยนะครับ
โอ้ อย่าไปถามว่ากี่น้ำนะคะดูที่ว่าน้ำมันใสหรือยัง เพราะว่าเลือดของหมูที่เราได้มาในแต่ละครั้งเนี่ยมันก็จะแบบ สดมากสดน้อยหรือว่ามีเลือดมากน้อยต่างกันนะคะ การเตรียมตับด้วยวิธีนี้ ตับที่ได้เพื่อนๆเอาไปทำอย่างอื่นต่อได้หลายอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นเอาตับไปทำเป็นหมูกระทะก็ได้นะคะทำเป็นตับผัดใส่เนี่ยเรียกว่าอะไรนะคะ
ถ้าเกิดเฮียเรียกดอกไม้กวาดแต่ถ้าเกิดทั่วไปคือจะผัดใส่ดอกหอม
ดอกไม้กวาด <laughs> อ่า
นะฮะ บางคนก็ไปทำเป็นตับหวาน
อ่าใช่ใช่ใช่
บางคนก็แบบเอาไปลวกนิดหน่อยใส่ก็ได้
ตับกระเทียมก็ได้นะคะ
ลวกหน่อยทำเป็นใส่ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
อ่า อืม
แต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยล้างกันครับเพราะว่ามันเสียเวลา
ใช่คนอื่นทั่วไปเขาจะแบบไม่ได้มาล้างเยอะอย่างเรานี้หรอก อย่างมากก็ใช้ล้างด้วยน้ำเกลือเฉยๆรอบเดียวนะคะ
ของน้ำพอจบ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราพิถีพิถันในการทำเราทำแบบนี้นะคะก็จะทำให้รสชาติของตับของเราเนี่ยมันจะรสชาติแตกต่างจากร้านอื่นเนาะถ้าเราทำขายก็จะทำให้ลูกค้าที่มากินแล้วแบบติดใจว่าแบบเอ้ยทำไมเจ้านี้ตับเขานุ่มอร่อยจังเลยไม่คาวเลยอะไรเงี้ยนะคะก็ทำให้ลูกค้ากลับมาเป็นลูกค้าประจำเราได้นะอันนี้สำคัญมากนะคะของกินเนี่ยเราขายเพื่อให้เขากลับมากินเราทุกวันนะคะไม่เหมือนขายบ้านขายรถอันนี้ขายกันรอบเดียวชีวิตหนึ่งเจอหน้ากันรอบเดียวอะไรเงี้ยแต่อันนี้เราต้องเจอลูกค้าทุกวัน ถ้าเราอยากให้เขากลับมาหาเราทุกวัน เราก็ต้องพิถีพิถันนะคะ ยอมเสียเวลานะคะ
Okay.
อันนี้น้ำที่8ใช่ไหมคะหรือน้ำที่7
ใช่ครับน้ำที่แปด
น้ำที่8นะคะ น้ำที่8ก็น่าจะเริ่มได้แล้วนะ
เริ่มได้แล้ว
เพราะว่าก็น้ำไม่ค่อยมีเลือดละนะ
แค่นี้ก็โอเคละดับกลิ่นคาวเลือดได้เยอะแล้ว
คือแต่ว่ามันไม่ต้องล้างจนใสแจ๋วเป็นสีน้ำประปานะคะ อันนั้นมันก็คงแบบโอ้โหต้องเป็นร้อยรอบเลยหรือเปล่าอันนั้นมันก็จะเยอะไปเนาะ
อือฮึ ครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราใช้แป้งมันนะครับ4ช้อนในการหมักนะครับผมถามว่าทำไมถึงใช้แป้งมันเพราะว่าให้มันนุ่มครับผมไม่ต้องพูนนะ4ช้อนประมาณนี้นะ ก็คลุกเคล้าแป้งให้เข้ากันนะครับผม โอเคครับพอคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็หมักทิ้งไว้ไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ
เอาหมักไว้ในอุณหภูมิห้องเลยนะคะ ไม่ต้องไปเข้าตู้เย็นนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดบ้านคุณผู้ชมร้อนมากก็อย่าไปวางไว้ในที่มันร้อนๆนะ เอาที่แบบอุณหภูมิเย็นๆนี่แหละนะคะ แต่ว่าไม่ต้องเข้าตู้เย็นค่ะ
Okay.
A few moments later.
โอเคครับหลังจากที่เราหมักไว้ครึ่งชั่วโมงไปแล้วเห็นไหมยังมีน้ำเลือดออกมาอยู่เลยเนาะอือฮึ
ก็ยังมีเลือดออกมาเพิ่มอีกนะคะทั้งๆที่เราล้างไปเยอะแล้วเนาะ
ครับผม ต่อไปแล้วก็ล้างเอาแป้งออกให้หมดเลยนะครับ
เวลาล้างก็เหมือนเดิมนะคะ พยายามบีบๆมันนิดนึงเนาะ อันนี้น้ำที่เท่าไหร่แล้วคะ
น้ำที่สี่ครับ
ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเอาตับขึ้นมาพักบนตะแกรงนะคะ เพื่อที่จะให้ตัวของตับสะเด็ดน้ำนะคะ ก็พร้อมที่จะเอาไปปรุงต่อได้แล้วใช่ไหมคะเชฟแว่น
ใช่ครับผม
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแล้วนะคะ ว่าจะเอาตับไปทำเป็นอะไรต่อนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะเอาไปทำกับข้าวให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะคะ เดี๋ยวไปติดตามกันต่อเลยค่ะ และนี่ก็เป็นวิธีในการเตรียมตับนะคะ กับ 4 เทคนิคพิเศษที่เรานำมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทำตามนี้รับรองได้เลยว่าตับสดของเพื่อนๆจะอร่อยกว่าใครแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะนำไปประกอบอาหารอะไรก็ตาม เดี๋ยวจันจะสรุปให้นะคะ ทั้ง 4 เทคนิคนะคะ เทคนิคแรกนะคะ นั่นก็คือการล้างตับด้วยน้ำเกลือผสมกับน้ำส้มสายชูนะคะ เทคนิคที่ 2 คือล้างออกด้วยน้ำเปล่านะคะ ประมาณ 6-8 รอบเพื่อให้เลือดเนี่ยออกไปทั้งหมดนะ เวลาที่เอาไปประกอบอาหารนะคะ จะได้ไม่มีกลิ่นเลือด แล้วก็เลือดเนี่ยถ้าเกิดว่าเราล้างออกไม่หมด มันจะทำให้ตับแข็งนะคะ 3 ก็คือหมักด้วยแป้งมันนะคะ นานครึ่งชั่วโมง อันนี้ช่วยดึงเลือดทั้งหมดจริงๆที่อยู่ภายในลึกๆที่น้ำล้างออกมาไม่หมดนะคะ แป้งจะช่วยดึงออกมาให้นะคะ รวมถึงแป้งมันมันจะช่วยให้ตับหมูมีความนุ่มขึ้นด้วย คล้ายๆกับเวลาที่เราหมักพวกหมูเด้งหมูนุ่มที่เอาไปทำราดหน้านั่นเองนะคะ 4 คือล้างออกด้วยน้ำเปล่าเพื่อเอาแป้งออกไปให้หมดนะคะ ประมาณ 3-4 รอบนั่นเองค่ะ ตับจะได้ดูใสๆน่ารับประทานนะคะ เพิ่มเติมให้นิดนึงนะคะสำหรับคนที่จะนำตับไปประกอบอาหารนะคะ อันนี้ต้องขอวงเล็บไว้นิดนึงนะคะ ว่ายกเว้นสำหรับคนที่จะเอาไปปิ้งย่างนะคะ จะเอาไปทำเป็นหมูกระทะอะไรพวกนี้ไม่ต้องมาทำขั้นตอนนี้นะคะ คือจบแค่ตอนล้างแล้วก็หมักไว้แบบเมื่อสักครู่นี้ที่เราทำให้ดูได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะเอาไปทำเป็นตับกระเทียม เอาไปผัดต่อหรือเอาไปทำก๋วยเตี๋ยวอะไรต่ออย่างเงี้ยนะคะ จะทำเป็นขั้นตอนนี้เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ นั่นก็คือการลวกแล้วก็ไปน็อกน้ำเย็นนั่นเองค่ะ โดยที่เราจะต้มน้ำให้เดือดเลยนะคะ น้ำนี่ต้องเดือดแบบปุดๆเลยนะ แล้วก็เอาตับนะคะ ที่เราได้ล้างไว้ข้างต้นนี้ที่เราทำให้ดูนะคะ เอาลงมาลวกเลยค่ะ ซึ่งอย่าต้มนานนะคะ แค่นาทีเดียวก็พอนะคะ ขั้นตอนนี้จะเป็นการรีดเอาเลือดของหมูนะคะ ออกมาจากตับให้หมดคาวอย่างหมดจดเลยนะคะ รวมถึงจะทำให้แป้งที่เราใช้หมักเนี่ยมันออกมาด้วยนะ เผื่อว่ามันยังมีแป้งบางส่วนเหลืออยู่นะคะ
ถ้าเกิดชิ้นหนาก็ลวกนานหน่อย ชิ้นบางก็ลวกน้อยหน่อย เห็นไหมครับว่าเนี่ยน้ำที่เราออกมาเนี่ยคือจะเป็นน้ำเลือดตับนะ
ก็ยังมีเลือดออกมาอยู่นิดๆนะคะ
ครับผมขั้นตอนต่อไปเราก็เอามาน็อกใส่น้ำเย็นได้เลยนะครับ
ค่ะ ถ้าเราไม่น็อกใส่น้ำเย็นตับมันจะสุกต่อแล้วมันจะแข็งเกินไปนะ เพราะฉะนั้นต้องน็อกน้ำเย็นด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ได้ห่วงความอ้วนนะคะ ในตัวของน้ำที่ใช้ลวกตับเนี่ยอาจจะหยดน้ำมันพืชนะคะ ลงไปสักประมาณ1ช้อนชานะคะ ก็จะช่วยให้ตับมันดูเงางามน่ารับประทานมากขึ้นด้วยนะคะ นี่ก็เอามาน็อกน้ำเย็นไว้ เห็นไหมคะว่าสีตับสวยมากๆเลย น้ำที่เราใช้ในการน็อกตับที่ลวกแล้วนะคะ ก็จะเห็นได้เลยว่าน้ำเนี่ยใสเลยนะคะ เพื่อนๆลองสังเกตดูบางชิ้นเนี่ยมันจะยังมีสีแดงๆของเลือดอยู่นิดหน่อยนะคะ นั่นหมายความว่าตับของเราเนี่ยมันจะไม่กระด้างเกินไปนะคะ เดี๋ยวจันจะลองชิมให้เพื่อนๆดูนะคะ เดี๋ยวลองชิมดูนะคะว่าเป็นไงบ้าง เอาไปทำตับหวานนี่แซ่บแน่ๆเลยอะ <laughs> มันก็ยังไม่สุกเต็มที่นะ ข้างในก็ยังไม่สุกนะคะ แต่ว่าหวานค่ะ แล้วก็ไม่คาวเลยนะคะ นุ่มมากๆค่ะ เอาละทีนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆแล้วค่ะ ว่าจะเอาไปทำอะไรต่อนะคะ ไปประกอบอาหารอะไรได้อีกหลายชนิดเลยละค่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆช่วยกันคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปนะคะ ว่าเพื่อนๆชอบเอาตับหมูไปทำเป็นเมนูอะไรนะคะ และถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไร อย่าลืมคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเชฟแว่น and มนุษย์เมียกันด้วยนะ ถ้าเกิดมีคำถามอะไรอย่าลืมตามไปที่ Facebook Fanpage เดี๋ยวขึ้นชื่อแฟนเพจเอาไว้ที่หน้าจอนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ